สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Jailbreak กับเพื่อนกันนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสอนเล่น map Jailbreak กันนะครับ อย่างแรกคือการออกจากคุก ไป ออกจากคุกกันดีกว่า
ตอนนี้คือเราออกทางหม้อแปลงไม่ได้
มันจะมีสองวิธีคือต่อยหม้อแปลงแล้วออกไปเลย กับลงท่อนะครับ แต่วันนี้เราจะใช้วิธีไหนดีวะ เหมือนข้างนอกจะมีตำรวจ
ตำรวจกันใช่
งั้นเราต้องออกทางท่อไป ตามมาได้เลยครับ ดูคลิปแล้วตามออกมาได้เลย มาทางนี้
การเล่นเบื้องต้นนะครับ
ใช่ ไป ให้เราเลี้ยวขวาลงมาทางบันไดนะครับ แล้วเราเข้า ช่องนี้ไปเลย ใช่ไหลมาตามน้ำเลย แล้วก็เลี้ยวขวาอีกที แล้วก็ตรงไปยาวๆ
ไม่ต้องทำคลิปมานานจัด
จริง <coughs> 5 เดือน ครึ่งเดือน มาตามมาทางนี้เลยครับ แล้วก็ไปตรงบันไดตรงนู้นเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปตรงบันได
แต่ว่า ที่ทำที่ออกได้ แบบตำรวจดัก
ขึ้นมาทางเด้อ ซึ่งวันนี้เราจะใช้รถดีๆ มอไซค์แล้วกัน อะ <coughs>
เข้าของเราแทน
ลง
ตอนท้ายอยู่
อ๋อ <coughs> โอเค อย่างแรกคือโดนัท ร้านโดนัท
ที่การปล้นร้านโดนัท
คือการเข้าไปในร้านโดนัทนะครับ แล้วกด E ตรงเคาน์เตอร์ แล้วมีตำรวจมาชิบหายยังไม่มีปืน <laughs> นี่นะครับ ปล้นอย่างนี้เลยนะครับปล้นอย่างนี้เลย โอเค
มันมาจริงมันมาจริงมันมาจริง
แล้วพอได้แล้วเราก็นี่เลย ชิบหายแล้วไง โอเค
มารับหน่อยหน้าร้านมารับหน้าร้านหน่อย
ได้แป๊บนึงเอาปืนก่อนเอาปืนก่อนเอาปืนก่อน ขึ้นมาขึ้นมา
มารับกันเลยเนาะ
มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมา โอเค ตอนนี้เรากำลังหนีตำรวจนะครับ ส่วนลูกปืนคือการเอาปืน ลูกปืนคือเข้าไปในร้านแล้วเอาปืนได้เลย อย่างนี้ ปืนไม่ได้ฟรีนะครับ ต้องซื้อ <coughs> โอเค อย่างที่สอง <coughs> สิ่งที่เราจะรีวิวคืออะไร
เราไปยิงตำรวจดีกว่า
<coughs> ใช่ เออ ใช่ ตำรวจหนีไปแล้ว <coughs>
เรานำ
สิ่งที่เราจะทำคือการฆ่าตำรวจนะครับ นี่นะครับถ้าเราฆ่าเราจะได้คีย์การ์ดมา แล้วก็กด E เก็บได้เลย คีย์การ์ด
จะทำอะไรได้ครับ
จะเอาไปปล้นเงินได้ปล้นธนาคาร <coughs> ซึ่งธนาคารจะเป็นรูปกระเป๋าเงินอย่างนั้นเลยเห็นไหมตรงนู้นสีเขียว แล้วก็ถ้ามีคีย์การ์ดคือจะเข้าไปได้เลยมันจะเปิดประตูให้อย่างนี้
ถ้าไม่มีเปิดเข้าไม่ได้
ใช่แล้วเราก็ปล้นอย่างนี้เลย ต้องข้ามเลเซอร์ด้วย ข้ามเลเซอร์ไปอย่างนี้ แล้วก็ระเบิดตู้เซฟ ต้องระวังต้องมองหลังไว้ด้วยนะเผื่อตำรวจมา มันจะมีตำรวจมาตลอดปืนนี้คือปืนฮิวเลือด มันเป็นปืนฮิวเลือดถ้าสมมติว่า
เราเล่นใหม่
ใช่ นี่แล้วเราก็กระโดดข้ามเลเซอร์แล้วไปปล้นได้เลยโอเคแล้วก็ยืนอยู่นี้ เพื่อปล้น แล้วก็มองหลังถือปืนไว้
ธนาคารเนี่ยจะมีความเสี่ยงมาก
ใช่เสี่ยงสุดๆเพราะทางออกมีทางเดียว
ทางเดียว
แล้วเราก็รอให้มันปล้นครบตามที่มันบอกเลย โอเค พอครบแล้วเราก็ออกได้เลย กระโดดปลากลัวไปออกงี้ ออกทางนี้โอเค แล้วก็ออกจากทางประตูนี้เลยโอเคแล้วถ้าออกมามันจะได้เลยถ้าสมมุติเราปล้นธนาคาร แต่ถ้าปล้นอย่างอื่นน่าจะไม่ได้น่าจะต้องไปขึ้นเงิน
หลายรูปแบบ
ใช่ อย่างแรกคือ อย่างที่สองคือปล้นเพชร แต่ตอนนี้เพชรยังไม่มา วิธีการดูว่ามาหรือยังไม่มาคือมันจะขึ้นสีเขียว มันจะเป็นสีเขียว
ถ้าคนที่ชำนาญก็จะรู้ได้ว่าอันไหนจะต่อไป
ใช่ อันนี้คือผับ ใช่ไหมหรือว่าอะไร
เดี๋ยวเราจะมาสอนกันคลิปหน้าครับ
ใช่ อันนี้เราสอนปล้นธนาคารส่วนของเพชรจะอยู่ใกล้ๆกับธนาคารเลยขับมาอีกนิดนึง แล้วก็จะเจอเนี่ยครับที่ปล้นเพชรแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เปิด ถ้ามันยังไม่เปิดงั้นเราจะไป บอกว่าที่ขึ้นเงินมันอยู่ไหนบ้าง จุดที่หนึ่งมาทางนี้เลย ปล้นเพชรเสร็จก็ขับมาทางนี้แล้วเลี้ยว เข้านี่แล้วเข้าตรงนี้เลยนี่ที่ขึ้นเงิน น่าจะขึ้นได้เหมือนกันตรงนี้ถ้าจำไม่ผิด
ปกติไปทางเดียวตลอด
ใช่ โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย จุดที่สองอยู่ไกลมาก จุดที่สองจะอยู่ทางนู้นเลย จุดที่สองอยู่ข้างหน้าเรานี่ อีกไปอีกนิดนึง ถ้าใครรถแรงๆก็ ขับมาทางถนนแล้วก็เหินไว้ได้เลย อย่างนี้ โอเค แล้วมาทางนี้มันจะมีอุโมงค์ให้เข้านะครับ ถ้าใครขับมอเตอร์ไซค์ก็เข้าช่องนี้ได้เลย แล้วก็มาขึ้นเงินกับเจ๊คนนี้ ขับเข้าไปเลย โอเค ที่ขึ้นเงินก็เท่านี้ครับ มี2ที่ รถคว่ำ
นะ
ใช่
ครับ
ถ้าไม่รู้ก็ขออภัยด้วย <laughs>
ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ
ใช่ น้ำมันนะครับ แล้วก็มาอย่างนี้เลย ใช่ อย่างนี้แล้วเรามากดมาปล้นตรงเคาน์เตอร์ ปล้นอย่างนี้เลย กดไป กดค้างไป แล้วพอได้ โอเค ได้750 บาท แล้วมันจะมีโบนัสข้างบนด้วยนะครับ ว่าได้หรือเปล่า แต่อันนี้เราไม่ได้ ไปไหนกันต่อดี ตอนนี้เพชรยังไม่มา เราไปรอเพชรกันดีกว่า สอนปล้นแค่นี้ก่อน เพราะมันจะยาวมากถ้าเราสอนปล้นทั้งหมด
เกลียดทัด
<laughs> จริง โอเคครับ ในที่สุดเพชรก็เปิดสักที วันนี้เราจะมา เราจะมาสอนปล้นเพชรกันนะครับ ให้เรานอนตรงปุ่ม X อย่างนี้ ตัว X แล้วมันก็จะมีเลเซอร์มาตัด แล้วเราก็ คานนะ แล้วก็ต่อยตรงกลางนะครับ โอเค ต่อยตรงกลาง ถ้าต่อยตรงอื่นมันน่าจะไม่แตก ต้องต่อยตรงกลางนะ
มันไม่เล่นไม่ได้ไหม
ไม่ได้ <laughs> ต่อยตรงกลางอย่างนี้
ไม่ต่อตรงกลางมันไม่แตกอ่ะ
ไม่หู <laughs> ต่อยไม่โดนหรือเปล่า นี่เราต่อยตรงเพชรเลยครับ ถ้าสมมติเมียนเดียวนี่ โอเค เรารีบต่อยให้มันหมด โอเค พอเราเต็มแล้วเราก็รีบปากลัวขึ้นไปเลย ข้ามเลเซอร์นี่ไป บางอันมันจะยาก บางอันจะง่าย อะไรนะ
นี่ระดับความยากเท่าไหร่ระดับความยากเท่าไหร่
เพชรเหรอ 7 เต็ม 7 เต็ม ทุย 7 เต็ม 10
อะไรยากสุดเลยยากแบบ
แบบ <tsk> พีระมิดยากสุดละ จริง ยากแบบยากโคตรอะ โอ้ ชิต จะตาย ถ้าสมมติว่าใครปากลัวไม่เก่งนี่ น่าจะยากอะเพชรอะ เพราะมันโหดมาก
บอกนะข้างบนมันเป็นคอมพิวเตอร์หายนะ
ใช่เหรอ
คอมพิวเตอร์เลเซอร์หายอ่ะ
อุ้ยอุ้ย จะตายบุริน
คอมพิวเตอร์เลเซอร์หาย
ของจองสุด
เราไปลงไปแล้วนะลงไปแล้วนะ
ฮึบ ทุกคนผมจะตายด้วยคนช่วยกูด้วย
ตำรวจตำรวจตำรวจมิก
ฮะ
ตำรวจมาจับเรา
ทุกคนช่วยผมด้วยครับ ผมจะตายหาแล้ว
เรียบร้อยมิกตำรวจมาจับเราแล้ว
ฮะ ไม่
มีตำนานโจร800
<laughs> ผมจะไม่ทำให้ทุกคนที่ดูอยู่ผิดหวังแน่ รอผมแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวดู
ยากมาก ยากมาก ตรงนี้คือยากมาก
ตำรวจแม่งรถแรงด้วย
ใช่หรอ สละ
มาแตก
ผมจะรอเลเซอร์ตรงนี้หายไปก่อนแล้วผมจะวิ่งไปเลยครับทุกคน ผมจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ขึ้นดาดฟ้าดีกว่าแล้วก็ไปลง
โอเค ปึ๊บ เลเซอร์หายแล้วจังหวะนี้ไป โอเค
เดี๋ยวปรับตัวละคร
ตอนนี้เราถึงข้างบนแล้วครับทุกคน ตำรวจอยู่ใส่วะ
ตำรวจ นั่นแหละอยู่แถวนั้นแหละ
ข้างบนเหรอ
ไม่ได้อยู่ข้างบนอยู่ข้างล่าง
อยู่มอไซค์เราเลยปะ
มันน่าจะโดนยิงตายแล้ว
โอเค พอเราปล้นเพชรเสร็จนะครับ
ตามที่สอน
ใช่
ไปขึ้นเงิน
ไปขึ้นเงินตรงนี้ ถ้าสมมติว่าปล้นเพชรนะ ใกล้ๆ ตรงนี้เลย โอเค แล้วมันก็จะสุ่มนะครับว่าเราจะได้โบนัสหรือเปล่า อันนี้เราไม่ได้ โอเค
เบอร์โคขึ้นมาคืออะไร
ไฮเปอร์โคไม่รู้อ่ะ น่าจะเป็นสีมั้ง โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันครับ คลิปหน้า